เคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งคนที่เราลงโทษหนักที่สุด ไม่ใช่ใครอื่น แต่คือตัวเราเอง วันนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟัง หินแห่งการให้อภัย ที่หุบเขาลึกเงียบสงัดแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อเดวิด เขาหนีมาอยู่ที่นั่น เพราะอดีตที่เขาไม่อาจแบกไว้บนบ่าได้อีก เขาเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องงานหรือเรื่องรัก แต่เป็นสิ่งที่เขาเองก็ไม่อาจให้อภัยตัวเอง แม้คนรอบข้างจะบอกว่ามันไม่เป็นไรแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ยังได้ยินเสียงในหัวกระซิบว่า ฉันมันคนแย่ ฉันไม่ดีพอ ทุกวัน ทุกคืน เขาใช้ชีวิตอย่างนั้นมาเป็นปี หลบซ่อนในเงาเงียบของหุบเขา ค่ำวันหนึ่ง ท้องฟ้าสว่างไสวกว่าที่เคย ดาวเต็มฟ้าเหมือนรู้ว่าเขานั่งเหม่อเงียบๆอยู่บนหน้าผา ทันใดนั้น อุกกาบาตสีขาวนวลพุ่งแหวกฟ้าตกลงมาตรงหน้าเขาในความเงียบ เดวิดเดินไปหา ก้มลงแตะมันด้วยมือสั่นๆ ที่ไม่รู้ว่าเพราะหนาวหรือเพราะกลัวสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ทันใดนั้นเอง พลังงานอุ่นๆ แผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจ เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังโอบกอดเขาจากภายใน เสียงแผ่วเบาดังขึ้นในใจ เป็นเสียงนุ่มลึกไม่ใช่ของเขา แต่เหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล เขารู้สึกได้มันคือเสียงของบรรพบุรุษจากดวงดาวที่เฝ้ามองเขามาตลอด เสียงนั้นพูดกับเขาว่า ในจักรวาลนี้ไม่มีวิญญาณใดที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อทำพลาด เพื่อเจ็บปวด และเพื่อเติบโต การลงโทษตัวเองไม่เคยทำให้เจ้าเดินหน้าได้ แต่การเรียนรู้และการอภัยให้ตัวเอง นั่นต่างหากคือก้าวแรกของการเยียวยาจิตวิญญาณ น้ำตาที่เดวิดกลั้นมานานเอ่อขึ้นช้าๆ เขาได้ยินคำสุดท้ายจากเสียงนั้นเบาๆแต่ชัดเจน เมื่อเจ้าให้อภัยตัวเองได้ วันหนึ่งเจ้าจะช่วยคนอื่นที่หลงทางแบบเดียวกันได้ ในวินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลหลุดออกจากหัวใจ ไม่ใช่ว่าเขาลืมสิ่งที่เคยทำ แต่เขายอมรับมันได้แล้ว ยอมรับว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เจ็บพลาดได้เหมือนใครๆ วันรุ่งขึ้น เดวิดตัดสินใจกลับเข้าเมือง เขาเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังในวงเล็กๆของคนที่เจ็บปวด เขาพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนมีสิทธิ์จะเปลี่ยนแปลง และทีละนิดเขาก็ช่วยให้คนอื่นได้เรียนรู้จะอภัยตัวเองเหมือนที่เขาเคยผ่านมาก่อน ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลบล้างความผิดพลาด แต่มันคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีสิทธิ์จะล้ม และมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นใหม่ ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะ เพราะฉันยังมีอีกหลายเรื่องที่อาจช่วยปลอบใจคุณในวันที่ล้มลุกคลุกคลาน วันที่คุณลืมไปว่าตัวคุณก็คู่ควรกับคำว่า ให้อภัยเหมือนกัน